สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมมาชมข้าวเนาะครับเนาะ ที่ใส่ปุ๋ยหว่านไปแล้วนะครับพี่น้อง กำลังสิสอดครับพี่น้อง กำลังสอด เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเลยนะครับ กำลังสอดครับ งามบ่เนาะ ฉีดปุ๋ยฟาสโกไปงวดก่อนนะครับ ครับผม โอ้ ครับ โดนแล้วนะครับเนาะ บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ข้าวกำลังสอด มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ฮวงใหญ่อยู่เด้ครับผม ครับ นี่ยังบ่ทันได้เต็มนะครับ กำลังสอดเพราะว่าไฟแหว่นะครับ กำลังสิออกเกสร เกสรกำลังร่วงนะครับ นะครับ ฮวงข้าวพี่น้อง ฮวงข้าวนะครับเนาะ งามอยู่ครับ งามอยู่ พู้นครับ เขียวท่วมหัวเลยครับพี่น้อง ท่วมหัวแล้วครับ ท่วม ย่างไปนี่บ่เห็นคนพุ้นแล้วครับ งามครับ งาม เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งมุมนี้กันนะ ฝนก็บ่ค่อยตกแล้วล่ะครับ ใกล้สิหมดฝนแล้ว อีกเดือนกว่าๆ นี่ก็ได้เกี่ยวแล้วมั้งครับนี่ จะได้เกี่ยวแล้วครับผม ตรงได้ปลาบ่น้อนี่เนาะ สงสัยสิบ่มีปลาเด้อครับเนาะ ยามซุมื้อซุมื้ออะไรก็เดิน ปลาบ่ทันลงครับ ฝนบ่ทันตกนะครับ ครับผม กำลังสอดครับ ก็บ่โดนนะครับ ได้เกี่ยวแล้วครับเนาะ ตอนลองข้าวแก่เหลืองๆ นะครับ ที่ไทย ตอนข้าวเหลืองอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ข้าวสอดพอดีนะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มันสิสมว่าบ่เนาะ ฉีดฟาสโกนี่เนาะ งามเนาะ ฟาสโกครับ ฟาสโก ข้าวกำลังสอดครับ แต่ว่าก็ฮวงใหญ่อยู่เด้พี่น้อง ฮวงใหญ่อยู่นะครับ ฮวงข้าวตรงดีอยู่ครับ บ่ได้ผมจะเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆ นะครับเนาะ ก็ฮวงใหญ่อยู่ครับ กำลังสอดนะครับเนาะ ข้าวกำลังสอด ตอนแก่เดี๋ยวตอนข้าวมันเหลืองนะครับ ข้าวมันแก่นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ล่มมากวันนั้นล่มหมดเลยพี่น้องเอ้ย มันงามหลายครับ ล่มเลยครับ พระท่านเดี๋ยวเอาน้ำออกนะครับ เดี๋ยวข้าวหางใสๆ ก่อน ค่อยสิจะเปล่งน้ำออกเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่างามอยู่นะครับ ข้าวปีนี้ เขียวแล้วก็ฮวงใหญ่ อดโตนเลยครับ ครับผม หน้าข้าวถอกนี่ อุ้ยครับ บรรยากาศดีครับ แถวบ้านผมนะครับเนาะ อู้นภูเขาครับ ภูเขาแหลมครับ ภูเขาช้างครับ เป็นช้างนะพี่น้อง เฉพาะช้างหลายเลยครับ มาตรวจสอบทุกคืนนะพี่น้อง เพราะเพิ่นสิย่างนำทางนี่แหละครับ เพิ่นสิย่างนำทางนี่แหละครับ พ่อใหญ่ช้างเนาะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ลงครับ เมื่อคืนนี่ก็ลง แต่ว่าก็พากันดักไว้หมดนะครับ เมื่อคืนนี่ก็พาลงมานี่แหละครับ พี่น้อง ลงมาย่างนำทางปู๊นอาลาดได้พู้นแหละครับ แต่ว่าบ่กล้าลงงานนานะครับ เพราะว่าเพิ่นโตใหญ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวไอ้สิมาถ่ายอีกตอนข้าวหางใสให้เบิ่งอีกนะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขอจบคลิปส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ